แจ้งการจ่ายเงินสงเคราะห์งวดที่ 1 แก่ทายาทอสม.ผู้เสียชีวิต สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพค่ะ ถ้าในช่องเพจก็เป็นป้าปอจ้อเรื่องอสม.ค่ะ วันนี้ป้าปอจะมาแจ้งว่าสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย ได้จ่ายเงินสงเคราะห์ให้แก่ทายาทผู้เสียชีวิต ไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 21 มกราคม 2565 ค่ะ ซึ่งทายาทที่มีรายชื่อก็อาจจะไม่ได้รับทุกคนนะคะ ว่าทายาทของอสม.บางท่านส่งเอกสารไม่ครบ ซึ่งทางสมาคมก็จะได้ติดต่อเป็นรายบุคคลไปแล้วนะคะ ให้ส่งเอกสารเพิ่มเติมเข้าไปสำหรับทายาทที่มีเอกสารครบจะได้จำนวนเงินเท่าไหร่ เดือนนี้จะได้จำนวนเงินทั้งหมด 425,620 บาทนะคะ เป็นงวดที่ 1 ที่ทายาทจะได้รับนะคะ ถ้ามีทายาทคนเดียวก็ได้รับจำนวนเต็ม 425,620 บาทเลยค่ะ ซึ่งจำนวนเงินสงเคราะห์ทั้งหมดโดยประมาณที่ควรจะได้รับก็คือ 438,492 บาท ก็ยังมีสมาชิกที่ค้างหรือว่าเงินไม่พอหักอยู่ 12,872 บาทค่ะ ทั้งนี้ยอดเงินที่จ่ายแก่ทายาทก็จะเป็น 97.06% นะคะ ก็หมายถึงว่าถ้ามีเงิน100 บาท ตอนนี้ก็จ่ายไปแล้ว 97 บาท 6 สตางค์ค่ะ ก็เหลืออีก 2 บาทกว่าๆก็จะได้เต็ม100นะคะ ซึ่ง งวดที่ 2 จะจ่ายเมื่อไหร่ เขาก็บอกว่าจะจ่ายภายใน 90 วันหลังจากที่จ่ายงวดแรกนะคะ แต่ว่าทางสมาคมก็ไม่ได้บอกนะคะว่าวันไหน ก็มีทายาทของสมาชิกหลายคนก็โทรมาสอบถามป้าปอ หรือว่าสอบถามในช่องทาง YouTube หรือว่าในไลน์ส่วนตัวนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาอยู่นะคะป้าปอก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า 90 วันคือวันไหน แต่โดยความคิดเห็นของป้าปอก็คือเขาจะหักเงินได้ในรอบที่ 2 ก็ได้แก่กลุ่มที่เป็นข้าราชการ กลุ่มที่เป็นลูกจ้างที่มีเงินเดือนค่ะ ทางสมาคมก็จะหักอีกทีหนึ่งตอนสิ้นเดือนนะคะ ท่านสามารถสอบถามได้ที่ไหนก็สอบถามได้ที่ศูนย์ประสานงานฌกส.อสม.ประจำพื้นที่นะคะ ตั้งอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดค่ะ วันนี้ป้าปอก็นำข่าวจากสมาคมมาแจ้งให้ทุกท่านทราบนะคะ อาจจะช้าหลายวันไปหน่อยก็ด้วยป้าปอติดภารกิจนะคะ แต่ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ถ้าป้าปอมาไลฟ์สดหรือว่ามีคลิปใหม่จะได้มาแจ้งเตือน ถ้ามีคำถามก็เข้ามาถามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ